สวัสดีครับ มาพบกับวิเคราะห์บอล by สามสเต็ปเทพกับฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลลีกใหญ่อย่างศึกลาลิกาสเปน คู่ระหว่างบาร์เซโลนากับโอซาซูนาลีกวันอังกฤษคู่ระหว่างเลตันโอเรียนกับสตีฟเนตเปาลิสตาบราซิล คู่ระหว่างโครินเทียนกับพาไมรัสลิกาโปรอาร์เจนตินาคู่ระหว่างอันโดซิวีกับอูนิโอนบารากัสกับเอสตูเดนเตสบารากัสกับเอสตูเดนเตสและริวาดาเวียกับราซิ่งคลับพรีเมราดิวิชั่นคอสตาริกาคู่ระหว่างซันตาอานากับกาตาจิเนสและอาลาฮัวเรนเซ่กับซานคาร์ลอสและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้และนี่คือทีเด็ดฟุตบอลแปดคู่เน้นๆที่เราหยิบมาฝากแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ครับส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมในกลุ่ม แอท สามสาม อัพ กันได้เลยนะครับ ในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ ห้าพัน ชีวิตครับและที่สำคัญมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ by สามสเต็ปเทพให้ได้ติดตามกันด้วยนะครับแล้วยังไงขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้ใส่ไปเชียร์ทีมที่คุณรักทีมที่คุณชอบกันอย่างจุใจครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม อัพ เข้าไปที่แอปสีเขียวครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม อัพ นะครับหรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผมสามสเต็ปเทพกันได้เลยครับวันนี้เป็นเริ่มต้นกันที่เกมลาลิกาสเปนในเวลาตีสามนะครับเกมระหว่างบาร์เซโลนากับโอซาซูนาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนโอซาซูนาเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้าในหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะสี่เสมอหนึ่งโดยชนะแอตเลติโกมาดริด สี่สอง ชนะเบนฟิก้า สามหนึ่ง ชนะเบนฟิก้า หนึ่งศูนย์ ชนะเรอัลโซเซียดาด สี่ศูนย์ และเสมอแอตเลติโกมาดริด สี่สี่ เจ้าบุญพุ่มจ่าฝูงลาลิก้าด้วยผลงานแต้มเท่ากับเรอัลมาดริดแต่ head to head เหนือกว่าและก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดแถมเกมนี้มีโอกาสแซงขึ้นจ่าฝูงแบบเดี่ยวๆด้วยกุนซือฮันซี่ฟลิกต้องปวดหัวกับการจัดทัพเนื่องจากสองแข้งอเมริกาใต้ราฟินยาและโรนัลด์อาราโฮเพิ่งเสร็จภารกิจกับทีมชาติบราซิลและอุรุกวัยเมื่อเช้าวันอังคารมาหมาดๆสภาพร่างกายอาจยังไม่ฟิตพอลงสนามเป็นตัวจริงขณะที่อินดิโกมาติเนสและเปาคูบาซี่สองเซนเตอร์ต่างมีปัญหาอาการบาดเจ็บนัดนี้ต้องเช็คความฟิตขณะที่อันเดสคริสเตนเซนมาร์คเบนาวและบัคอังเดแทสแตเกนยังคงบาดเจ็บทั้งหมดอย่างไรก็ดีตัวเก่งอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และลามินยามาลพร้อมประจำการในแดนหน้าอีกตำแหน่งอาจจะเป็นเฟรานตอเรส super sub ในเกมที่แล้วเช่นเดียวกันกับห้องเครื่องเฟรกี้เดยองกับเปรดี้ส่วนหมายเลขสิบดานิเอลโมเตรียมปล่อยของอีกครั้งขณะที่เอริกกาเซียเอตเตอร์ฟอร์ดและเคราดมาตินก็มีโอกาสลงเล่นในเกมนี้เช่นกันครับ ฟอร์มห้านัดหลังสุดของโอซาซูน่าเสมอ สาม แพ้ สอง โดยแพ้เคตาเฟ่ หนึ่งสอง เสมอบาเลนเซีย สามสาม แพ้เซลตาบิโก ศูนย์หนึ่ง เสมอเรอัลมาดริด หนึ่งหนึ่ง และเสมอมายอร์กา หนึ่งหนึ่ง โอซาซูน่าไม่ชนะใน ห้า เกมลีกหลังสุดโดยเสมอ สาม นัดและแพ้ สอง นัด อยู่อันดับที่ สิบสี่ ห่างพื้นที่ตกชั้น หก คะแนน สภาพทีมจะขาดลูกัสตอโร่ห้องเครื่องตัวเก่งที่ติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่ไบรอันซาราโกซาปีกตัวเก่งก็เจ็บต้นขาต้องเช็คความฟิตในเกมนี้กุนซือบิเซนเต้โมเรโนฝากความหวังในแนวรุกเอาไว้ที่อันเต้บูเดเมียกองหน้าโคโรเอเชียที่เพิ่งกลับจากการรับใช้ทีมชาติโดยมีรูเบนกาเซียปั้นเกมขนาบข้างทัศนะคู่นี้เลื่อนมาจากต้นเดือนมีนาคมเนื่องจากการเสียชีวิตแบบสุดช็อกของคุณหมอกาเลสมินาโรแพทย์ประจำทีมบาร์เซโลนาโดยทั้งสองสโมสรต่างไม่เห็นด้วยกับการจัดโปรแกรมหลังทีมชาติเพียงสองวันเช่นนี้แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ตามทรงแล้วบาร์เซโลนาเหนือกว่าอยู่แล้วแต่ขุมกำลังอาจจะไม่แน่นเนื่องจากขาดตัวเก่งหลายรายขณะที่โอซาซูน่าขาดผู้เล่นบางรายแต่โดยรวมยังมีความพร้อมมากกว่านิดๆดูแล้วบาร์เซโลนาเหนื่อยแน่และอาจจะชนะเฉือนแค่เม็ดเดียวฟันธงรองโอซาซูน่าแพ้แต่จะแพ้แค่หนึ่งสองครับโดยในเกมฟาดแข้งระหว่างบาร์เซโลนากับโอซาซูน่าเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ แอท สามสาม อัพ อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับรับไปเลย หนึ่งร้อย บาทคู่ที่สองนะครับเป็นเกมลีกวันอังกฤษในเวลาตีสามครับเกมระหว่างเลตันโอเลียนกับสตีฟเนตโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เลตันโอเลียนต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะทีมละสองครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลตันโอเลียนชนะหนึ่งแพ้สี่โดยชนะแบ็คพูล สองหนึ่ง แพ้นอร์ทแฮมป์ตัน หนึ่งสอง แพ้รอตเธอร์แฮม ศูนย์หนึ่ง แพ้ชาร์ตันแอตเลติก หนึ่งสอง และแพ้เบอร์มิงแฮมซิตี้ ศูนย์สอง เลตันโอเลียนบุกชนะแบ็คพูลในเกมล่าสุดหยุดผลงานพ่ายรวดห้าเกมก่อนหน้านั้นในลีกอยู่อันดับที่เก้าของตารางห่างไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นห้าคะแนนชาลีเคลแมนศูนย์หน้าตัวเป้าเตรียมยึดตัวจริงหลังทำสามประตูจากสองเกมหลังสุดพร้อมลากตาข่ายแล้วฉีกแดเนียลอักยี่ออกไปเล่นตัวริมเส้นแทนส่วนแดนกลางชอนแคลร์มีโอกาสออกสตาร์ทก่อนทางด้านของดาเรนคอตลีฟอร์มห้านัดหลังสุดของสตีฟเนตชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยเสมอเรดดิ้ง หนึ่งหนึ่ง แพ้เบอร์มิงแฮม หนึ่งสอง เสมอแมนฟิลด์ หนึ่งหนึ่ง ชนะแคมบริดจ์ หนึ่งศูนย์ และแพ้ฮัดเดอร์ฟิลด์ หนึ่งสอง สตีฟเนตอยู่อันดับที่สิบสามหลังเสมอเรดดิ้ง หนึ่งหนึ่ง ในเกมล่าสุดสถานการณ์ค่อนข้างลอยตัวห่างไปที่เพลย์ออฟเลื่อนชั้นสิบเอ็ดคะแนนและเหนือโซนตกชั้นถึงสิบหกคะแนนแจ็คยังมีลุ้นออกสตาร์ทหลังเป็นตัวสำรองในสองเกมหลังสุดและทำประตูได้ในเกมกับเบอร์มิงแฮมเมื่อกลางเดือนขณะที่จิมมี่รีฟปีกซ้ายอาจถูกดรอปเป็นตัวสำรองบ้างโดยเอเลียนลิฟและหลุยอัปเปเร่เตรียมแย่งตำแหน่งกันทัศนะคู่นี้ห่างกันเจ็ดคะแนนเลตันโอเรียนช็อตไปพักใหญ่ก่อนกลับมาชนะในเกมที่แล้วเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่สตีฟเนตขาดความสม่ำเสมอแต่ยังมีทีเด็ดนอกบ้านที่เห็นดูแล้วแพ้ยากมีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไป ฟันธงรองสตีฟเนตไม่แพ้ หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สามนะครับเป็นเกมเปาลิสตาบราซิลนัดที่ชนะเลิศนัดที่สองในเวลา เจ็ดโมงสามสิบห้า นาทีหรือว่าเช้าวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเกมระหว่างโครินเทียนพบกับพาเมรัสด้วยอัตราต่อรองทีมในคู่นี้พาเมรัสต่อปอปอผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดครับเป็นโครินเทียนครับเอาชนะไปได้สองครั้งพาเมรัสเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งและอีกสองครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของโครินเทียนชนะสี่แพ้หนึ่งโดยชนะพาเมรัส หนึ่งศูนย์ ชนะบาร์เซโลนา สองศูนย์ ชนะซานโตส สองหนึ่ง แพ้บาร์เซโลนา ศูนย์สาม และชนะมิราโซ สองศูนย์ โครินเทียนบุกชนะมาในนัดแรก หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของยูริอัลเบรโตส่วนด้านตัวเก่งตุนความได้เปรียบเอาไว้ในมือลุ้นคว้าแชมป์ประจำรัฐเซาเปาโลเป็นครั้งแรกนับจากปี สองพันสิบหก และเป็นแชมป์สมัยที่ สามสิบเอ็ด มากกว่าทุกสโมสรสภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของเมฟิสเดปายกองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีที่เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติฮอลแลนด์รวมถึงกลุ่มนักเตะทีมชาติอย่างฟเดกตอเรสกองหลังเอกวาดอร์โฟเซ่มาติเนสกองหลังเวเนซุเอลาอังเทลโรเมโรกองหน้าปารากวัยและอันเดคาริโยโตรกเปรูคาดว่ารามอนดิอาสกุนซือจอมเก่าชาวอาร์เจนตินจะส่งยูริอัลเบโตฮีโร่ในเกมแรกปักหลักเป็นหน้าเป้าแดนกลางจะมีและนี่เอลเล่บัญชาการฟอร์มห้านัดหลังสุดของพาเมรัสชนะสี่แพ้หนึ่งโดยแพ้โครินเทียน ศูนย์หนึ่ง ชนะซาเปาโล หนึ่งศูนย์ ชนะเซาแบร์นาโด สามศูนย์ ชนะมิราโซ สามสอง และชนะโบตาโฟโก สามหนึ่ง พาเมรัสต้องชนะสถานเดียวเพื่อพลิกสถานการณ์และคว้าแชมป์ประจำรัฐสมัยที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นแชมป์สมัยที่ สี่ ติดต่อกันหลังซิลโทรฟี่นี้ติดต่อกันมาแล้ว สาม ปีซ้อนระหว่างปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้ สภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของสองแข้งบราซิลวิแวตอนนายทวารและเอสเตวาลกองหน้าอารมณ์ถึงริชาร์ดลีออสกองกลางโคลัมเบียและกวนนักเตะอุรุกวัยอย่างฮัวกินปีเกเรสกองหลังและสองแนวรุกอย่างเอมิลิโนมาติเนสและฟากุนโดตอเรสที่เพิ่งกลับมาจากรับใช้ชาติทั้งหมดกุนซือชาวโปรตุเกสอาเบลเฟเรราเตรียมจัดชุดเก่งลงสนามหน้าเป้าจะเป็นวิตอร์โรเก้ที่เพิ่งย้ายกลับมาจากบาร์เซโลนาในช่วงต้นปีพร้อมปักหลักหน้าเป้าขณะที่ราฟาเอลเวียกาพร้อมสมบทเพลย์เมเกอร์ปั้นเกมอยู่ข้างหลังทัศนะคู่ชิงได้สมน้ำสมเนื้อโคเรนเทียนตุนความได้เปรียบเอาไว้ในมือหลังบุกชนะมาในเกมแรกบีบให้กับพาเมรัสต้องชนะสถานเดียวคุ้มกำลังไม่ฟูลทีมทั้งคู่หลังตัวหลักต่างเพิ่งกลับมาจากทีมชาติเหมือนกันดูแล้วโคเรนเทียนเอาตัวรอดได้ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองและมีโอกาสย้ำแค้นด้วยฟันธงรองโคเรนเทียนย้ำแค้นเกมนี้ หนึ่งศูนย์ คู่ที่สี่ครับเป็นเกมลีกาโปรอาร์เจนตินาในเวลาตีหนึ่งครึ่งเกมระหว่างอันโดซีวีกับอูนิโอนโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมออันโดซีวีผลงานกับผู้แข่งของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นอูนิโอนครับได้เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนอันโดซีวีส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้าในหลังสุดของอันโดซีวีชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองด้วยเสมอทีมนาเซียตีโร่ หนึ่งหนึ่งชนะอาร์เจนติโนจูเนียร์ สองศูนย์ แพ้ติเกร ศูนย์สอง เสมอซานเมโต สองสอง และแพ้โบคาจูเนียร์ หนึ่งสอง อันโดซิวีเพิ่งชนะจุดโทษเหนือคิมนาเซียตีโร่ผ่านเข้ารอบในศึกโกปาอาร์เจนตินาในลีกเพิ่งมีแค่ห้าแต้มแต่สิบเกมแรกอยู่บวยอันดับที่สิบห้าของกลุ่ม เอ ครับเกมล่าสุดมาติอัสกาเซียเพลย์เมเกอร์ตัวกันได้รับบาดเจ็บเกมนี้หายไม่ทันแน่คาดว่ากุนซือมาเรียโน ซาเลียเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สี่ สี่ สอง คู่หน้าจะเป็นเอเลียสตอเลสกับลอตาโลซาเวตที่ทำประตูในเกมล่าสุดพร้อมผลิตกำลังร่วมกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของอูนิโอนชนะสามแพ้สองโดยแพ้ราซิ่งคลับ ศูนย์หนึ่ง ชนะบานฟิล สามหนึ่ง แพ้ริวาดาเวีย ศูนย์สอง ชนะโคเลเจเลส สามหนึ่ง และชนะคิมนาเซียลาพาสตา หนึ่งศูนย์ อูนิโอนแพ้สองจากสามเกมลีกหลังสุดอยู่อันดับที่สิบสามลีกาโปรอาร์เจนตินากลุ่ม เอ ด้วยการมีแค่แปดแต้มจากสิบเกมแรกกุนซือคริสเตียนกอนซาเลสไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนนัดนี้เตรียมจัดทีมด้วยระบบ ห้า สาม สอง ผู้น่าจะเป็นเอโรนิโมโดมินากับมาเซโลเอสติกาบิเรียผนึกกำลังร่วมกันทัศนะสองทีมท้ายตารางกลุ่ม เอ ผลงานโดยรวมสูสีอันโดซิวีมีแนวโน้มที่ดีขึ้นหลังชนะสองเกมติดต่อกันรวมทุกรายการและยังได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่อูนิโอนยังสะบักสะบอมนอกบ้านหมู่ตู้ภายรวดสี่เกมลีกฤดูกาลนี้ดูแล้วอันโดซิวีมีสิทธิ์เบียดชนะฟันธงต่ออันโดซิวีเฉือน หนึ่งศูนย์ คู่ที่ห้านะครับดินอยู่กันที่เกมลีกาโปรอาร์เจนตินาในเวลาตีสี่ครับเกมระหว่างบารากัสกับเอสตูเดนเตสด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เอสตูเดนเตสต่อครึ่งลูกผลงานจะพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นเอสตูเดนเตสครับที่เอาชนะไปได้สี่ครั้งส่วนอีกหนึ่งครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของบารากัสชนะสองเสมอสามโดยเสมอเบลกราโน หนึ่งหนึ่ง เสมอซานเมนโต หนึ่งหนึ่ง ชนะบารากัส สองหนึ่ง ชนะนีเวลโอบอย สองศูนย์ และเสมอเดนเฟนซ่าจัตติเซีย หนึ่งหนึ่ง บารากัสรอดป่าชัยด้วยการตามตีเสมอคู่แข่งได้ตลอดสองเกมหลังสุดอยู่อันดับที่แปดของกลุ่ม เอ กุนซือรูเบนอินซัวไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเกมนี้จัดทัพภายใต้ระบบ ห้า สาม สอง คู่หน้าจะวางฮาเวียโมราเลสกับโฮนาตานคาเดียดาวเตะอุรุกวัยลงลาดตะข่ายด้วยกันฟอร์มห้านัดหลังสุดของเอสตูเดนเตสชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งโดยเสมอนิเวลโอบอย หนึ่งหนึ่ง แพ้เดเฟนซ่าจัตติเซีย ศูนย์หนึ่ง ชนะลิเวอร์เพลสองศูนย์ ชนะซานเนโตเดลาบันดา สองหนึ่ง และชนะเซนทันกอโดบา สามสอง เอสตูเดนเตสหล่นมาอยู่อันดับที่ห้าของกลุ่ม เอ หลังได้แค่แต้มเดียวสองเกมลีกหลังสุดเก็บ สิบเก้า แต้มจาก สิบ เกมแรกห่างจากฝูงอยู่ สี่ คะแนน สภาพทีมจะขาดซานติเอโก อาซัมมินเดียแบ็กซ้ายปารากวัยและกีโด กาลิโยกองหน้าเนื่องจากติดโทษแบนหลังโดนไล่ออกในเกมที่แล้วทั้งคู่ที่เหลือกุนซือเอดูอาโด โดมิงเกสจัดทัพชุดเก่งภายใต้ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งลูกัส อาลาริโอศูนย์หน้าวัย สามสิบสอง ปีที่เคยค้าแข้งในบุนเดสลีกาเยอรมันพร้อมแผงฤทธิ์ทัศนะบารากัสได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ฟอร์มยังไม่ร้อนแรงเท่าที่ควร หก เกมลีกหลังสุดชนะมาแค่นัดเดียวนะครับขณะที่เอสตูเดนเตสสะดุดมาในสองเกมหลังแต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะผู้เล่นในสนามน้อยกว่าคู่แข่งด้วยวัดกันตามศักยภาพแล้วเอสตูเดนเตสดีกว่าน่ามีทีเด็ดปลิดชีพเจ้าถิ่นฟันธงต่อเอสตูเดนเตสเข้าป้าย หนึ่ หนึ่งศูนย์ คู่ที่หกนะครับเป็นเกมลีกาโปรอาร์เจนตินาในเวลา เจ็ดโมงเช้าหรือว่าเช้าวันศุกร์ตามเวลาบ้านเรานะครับเกมระหว่างลิวาดาเวียกับราซิ่งคลับด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอราซิ่งคลับผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในเกมล่าสุดเป็นราซิ่งคลับที่เอาชนะลิวาดาเวียมา สองหนึ่ง ครับฟอร์มห้านัดสุดของลิวาดาเวียชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองโดยแพ้อูรากัน ศูนย์สอง ชนะอูนิโอน สองศูนย์ เสมอลานุส หนึ่งหนึ่ง เสมออาร์เจนติโนจูเนียร์ ศูนย์ศูนย์ และแพ้ติเกร หนึ่งสี่ ลิวาเดเวียยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอเจ็ดเกมลีกหลังสุดชนะแค่นัดเดียวโดยเสมอและแพ้อย่างละสามนัดอยู่อันดับที่สิบของกลุ่ม เอ สภาพทีมจะได้มาเซริโอกาดิโยพ้นทแมนกลับมาที่เหลือไม่มีปัญหาเพิ่มเติมกุนซืออัลเฟรโดแบตตี้พร้อมจัดชุดเก่งลงสนามภายใต้มา สี่ สาม หนึ่ง สอง คู่น่าจะเป็นเซบาสเตียนวิลล่ากับวิกตอริโนลามิสพร้อมสังหารโดยมีหลุยเซเกียร่าสวมบทเพลย์เมเกอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดของราซิ่งคลับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองโดยชนะเดปอร์ติโวซานตามาเรีย สองศูนย์ ชนะอูนิโอน หนึ่งศูนย์ เสมออินเดปิเนนเต้ หนึ่งหนึ่ง แพ้อูรากัน ศูนย์หนึ่ง และแพ้ซานโรเรนโซ สองสาม ราซิ่งคลับเรียกความมั่นใจได้สองเกมเรียกความมั่นใจได้จากชัยชนะสองเกมหลังสุดรวมทุกรายการแบบไม่เสียประตูในลีกอยู่อันดับที่เก้าของกลุ่ม เอ ครับสภาพทีมจะขาดกาเบรียลอาเลียสในทวารที่ติดโทษแบนรวมถึงซานติอาโกกีลอสเซนเตอร์ดาวรุ่งที่บาดเจ็บจากเกมล่าสุดคาดว่ากุนซือกุสตาโวคอสตาเตรียมจัดทัพด้วยระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง คู่หน้าจะวางลูเซโนเวสโตกองหน้าวัย สามสิบเอ็ด ปีที่เคยเล่นให้กับเบียร์เรอัลแอตเลติโกมาดริดเซบียาและบาเลนเซียพร้อมจับคู่กับอาเดียนบัลลัวดาวเตะอุรุกวัยทัศนะผลงานโดยรวมสูสีกันครับลิวาดาเวียได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่ฟอร์มค่อนข้างฝืดขณะที่ราซิ่งคลับเริ่มกระเตื้องขึ้นมาและเรียกความมั่นใจคืนกลับมาได้แนวรับค่อนข้างนิ่งเกมรุกมีทีเด็ดให้เห็นชั่วโมงนี้น่าเชียร์ทีมเยือนลุ้นบุกคว้าสามแต้มฟันธงราซิ่งคลับฟันฉับ สองหนึ่ง คู่ที่เจ็ดเป็นเกมพรีเมร่าดิวิชั่นคอสตาริกาในเวลาตีห้านะครับเกมระหว่างซานตาอาน่ากับกาตาจีเนสโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เสมอกาตาจีเนสผลงานการพบกันของทั้งสองทีมในสามเกมหลังสุดนะครับเป็นกาตาจีเนสครับที่เอาชนะไปได้สองครั้งซานตาอาน่าเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งฟอร์มห้าในสุดของซานตาอาน่าชนะหนึ่งเสมอสี่โดยเสมอซานคาร์ลอส หนึ่งหนึ่ง เสมอเปเรสเซเลดอน ศูนย์ศูนย์ เสมอเอเรเดียโน หนึ่งหนึ่ง เสมอกัวนากาสเตกา ศูนย์ศูนย์ และชนะเดปอร์ติโวซาบิซ่า สองหนึ่ง ซานตาอาน่าเจ้ารั่วสี่เกมซ้อนและชนะแค่นัดเดียวจากหกเกมลีกหลังสุดอยู่บวยอันดับที่สิบเอ็ดของลีกครับกุนซือคริสเตียนซาโลมอนนายใหญ่ชาวอาร์เจนตินไม่มีปัญหาในการจัดทัพนัดนี้เตรียมส่งตัวเก่งอย่างเอมานูเอลกาซาโดแข่งจากชาติเดียวกันเจ้าของผลงานแปดประตูในลีกพร้อมออกสตาร์ทฟอร์มห้านัดสุดของกาตาจิเนสชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งด้วยเสมออาลาฮัวเลนเซ่ หนึ่งหนึ่ง เสมอซานโตสเดโกปิเลส หนึ่งหนึ่ง แพ้ปันตาเลนัส ศูนย์หนึ่ง ชนะเดปอร์ติโวปาบิซ่า สองหนึ่ง และชนะเปเลสเซเลดอน หนึ่ง ศูนย์ กาตาจีเนสไม่ชนะใน สาม เกมลีกหลังสุดโดยได้แค่ สอง คะแนนอยู่อันดับที่ ห้า ด้วยการเก็บ สิบแปด แต้มจาก สิบสาม เกมแรก เกมล่าสุดแบนาว อันซาโรได้รับบาดเจ็บเกมนี้หายไม่ทันแน่ที่เหลืออันเดสซาเรวิตกุนซือชาวอาร์เจนตินเตรียมจัดชุดแกร่งลงสนามนำโดยมาโก อูเรนยาที่กดไปแล้ว เก้า ประตูในลีกฤดูกาลนี้ พร้อมล่าสังหาร ทัศนะซานตาอาน่าผลงานเป็นรอง แต่ก็ยังแพ้ยากส่วนใหญ่หนักไปทางเสมอได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ในเกมนี้อย่างไรก็ตามเทียบคุณภาพแล้วกาตาจีเนสยังอยู่เหนือกว่านิดๆดูแล้วมีโอกาสเจ้าแบ่งแต้มมันสูงอย่างไรก็ตามเรทแบบนี้แนะให้ลุ้นกาตาจีเนสมีลุ้นชนะมากกว่านิดๆฟันธงกาตาจีเนสเฉือน สองหนึ่ง คู่ที่แปดนะครับปิดท้ายด้วยเกมพรีเมล่าดิวิชั่นคอสตาริกาในเวลา เก้าโมงเช้าเช้าวันศุกร์ตามเวลาบ้านเราอีกหนึ่งคู่นะครับเกมระหว่างอาลาฮัวเลนเซ่กับซานคาร์ลอสโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อาลาฮัวเลนเซ่ต่อลูกควบลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้งสองทีมใน ห้า เกมหลังสุดนะครับเป็นอาลาฮัวเลนเซ่ที่เอาชนะไปได้ สาม ครั้งส่วนอีก สอง ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาลาฮัวเลนเซ่ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง โดยชนะปันตาเรนัส หนึ่งศูนย์ เสมอกาตาจีเนส หนึ่งหนึ่ง เสมอปูมัส หนึ่งหนึ่ง ชนะเอเรเดียโน สองหนึ่ง และแพ้ปูมัส ศูนย์สอง อาลาฮัวเลนเซ่ทีมระดับหัวแถวลีกกล้วยหอมเพิ่งผ่านเข้ารอบโกปาคอสตาริกาส่วนในลีกอยู่อันดับที่ สาม ตามหลังจากฝูง สี่ คะแนน สภาพทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตของสองกองหลังอเล็กซิสกัมบัวและซานติอาโกแวเดอร์ปูเซนรวมถึงกองกลางอย่างอเลฮันโดบรานที่เพิ่งผ่านภารกิจกับการรับใช้ทีมชาติกุนซืออเลซานเดเกมาเรสต้องปรับทัพแต่แนวรุกยังคงเป็นอัลเบโตโตรินดาวเตะสเปนที่กดไปแล้ว สิบสอง ประตูเพื่อในกำลังร่วมกับดิเอโกกัมโปที่กระทุ้งไปแล้ว สิบ ประตูพร้อมเป็นทีเด็ดทั้งคู่ครับฟอร์มห้านัดสุดของซานคาร์ลอสชนะหนึ่งเสมอชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยเสมอซาตาอันด้วยเสมอซาตาอาน่าหนึ่งหนึ่งแพ้เดปอร์ติโวซาบริซาศูนย์สามชนะมูซิลปานเลบิเลียหนึ่งศูนย์แพ้เอเรดิโนหนึ่งสองและแพ้ปันตาเรนัสศูนย์หนึ่งซานคาร์ลอสอยู่บวยอันดับ สิบสาม ของตารางด้วยการมีแค่ แปด แต้มแต่มีแนวโน้มดีขึ้นเล็กน้อยด้วยการเก็บ สี่ แต้มใน สาม เกมหลังสุดครับกุนซือโรเบโต กาลอสไม่มีปัญหาในการจัดทัพนัดนี้เตรียมจัดนัดนี้เตรียมจัดตัวเก่งลงสนามแดนหน้าฝากความหวังเอาไว้ที่ไบรอันมาร์ติเนสดาวเตะเม็กซิกันเจ้าของผลงาน สิบสาม ประตูพร้อมซันโวทัศนะเทียบกันแล้วปอนต่อปอนอาลาฮัวเลนเซ่ยังเหนือกว่าแถมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์น่าจะเป็นฝ่ายเดินหน้าขย่มอย่างต่อเนื่องแม้ซานคาร์ลอสมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแต่มาเยือนแบบนี้ต้านไม่ไหวนอกบ้านได้แค่ สอง แต้มจาก หก เกมดูแล้วอาลาฮัวเลนเซ่กดขาด สอง เม็ดสบายๆฟันธงต่ออาลาฮัวเลนเซ่สิวนิ่ม สองศูนย์ และนี่คือทีเด็ด สาม สเต็ปเทพในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับใส่เลยโอซาซูน่าสตีฟเนตโครินเทียน อันโดซีวี เอสตูเดนเตส ลาซิ่งคลับ กากาจีเนส และอาลาฟัวเลนเซ่มั่นใจเข้าวินทุกแบบแน่นอนและย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆด้วยในเกมฟาดแข้งระหว่างบาร์เซโลนากับโอซาซูน่าเรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอ ส่งไปที่ แอท สามสาม up อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย หนึ่งร้อย บาท ส่วนใครนะครับที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอล หรืออยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกัน ก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม ในกลุ่ม แอท สามสาม up กันได้เลยนะครับ เพียงแค่พิมพ์ แอท สามสาม up เข้าไปที่แอปสีเขียวครับ แล้วไปที่เพิ่มเพื่อน ใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย สามสาม up นะครับ หรือว่า สามสาม ยู พี ตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ แล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งรู้ไปด้วยกันกับผม สามสเต็ปเทพกันได้เลยครับ และพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ